สวัสดีค่ะ คนดูที่น่ารักทุกคนนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Tati Tarot นะคะ กับคลิปรายเดือนของทั้ง 12 ราศีเลย จริงๆแล้วอ่ะ คุณเห็นคลิปนี้แล้วคุณมาดูเมื่อไหร่ก็ได้นะคะ แต่ ประเด็นเลยคือเราแค่ต้องอัปเดตทุกเดือนทุกเดือนเท่านั้นเอง จริงๆเราทำเป็น timeless นะคะ ไม่จำกัดว่าต้องเป็นเดือนไหนหรอก เอาเป็นว่าอยู่ๆมันโผล่มาแล้วเห็นหัวข้อ เอ๊ะ มันน่าจะเป็นดวงเราก็คือเอาไปปรับใช้ได้เลยค่ะแต่ก็อย่างที่บอกไปคือเราแยกให้มันเป็นเดือนๆเฉยๆเนาะ แล้วก็คลิปนี้นะคะ เราจะอ่านไพ่ตามตะวันตกนะคะ ดังนั้นการนับราศีของเราก็จะนับตามตะวันตกด้วยเช่นกัน ถ้าคุณไม่ทราบว่าคุณราศีอะไร รายละเอียดอยู่ที่ใต้คลิปนะคะ ดูได้เลยว่าคุณเกิดวันนี้ เดือนนี้ คุณเป็นราศีอะไร ไม่ต้องมาพิมพ์ถามแล้วนะคะ บอกทุกคลิปเลย แต่ก็ยังมีคนไม่ฟังแล้วก็ยังพิมพ์ถามซ้ำๆซากๆ ซึ่งหาเองไวกว่าเพราะมันเขียนไว้ใต้คลิปอยู่แล้วเนาะ ดังนั้นแล้วนะคะ ดูดีๆ แล้วก็ไปปรับใช้ตามนั้น แล้วก็เป็นคลิปที่สามารถดูได้ทั้งลัคนาดาวอาทิตย์ดาวจันทร์หรืออะไรทั้งหมดเลยที่คุณมีราศีนั้นๆในชาร์ตเกิดของคุณนะจ๊ะ โอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาดูกันดีกว่าว่าตุลานี้มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้าง หรือเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเข้ามาดูคลิปนะคะ จะมีอะไรอัปเดตเปลี่ยนแปลงกับพลังงานของเราบ้างเนาะ ค่ะ ชาวราศีพฤษภนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลัคนาพฤษภดาวจันทร์ดาวอาทิตย์หรืออะไรต่างๆ ที่เป็นพฤษภดูคลิปนี้ได้เลย เราเองก็มีลัคนาที่ราศีพฤษภนะคะ เพราะฉะนั้นแล้ว เราก็ดูคลิปนี้ได้เหมือนกันนะคะมาเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นที่การงานการเงินก่อนเนาะ จากนั้นเราจะมาดูเรื่องความรักกันนะคะ ว่าเป็นไปในทิศทางไหน ราศี พฤษภ การงานการเงินนะคะ เป็นไงบ้าง ขอให้รวยๆปังๆเพียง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  โอ้เผลอแป๊บเดียวจะปลายปีอีกแล้วนะคะ ไวมากเลยเนาะแม่ โอ้ Nine of Cups Upright ถือว่าจับว่าดีอยู่นะคะเนี่ยนะ อย่างน้อยก็ ยังมีเหตุการณ์ที่ทำให้ดีต่อใจ Nine of Cups Seven of Cups โอ้ยงานเข้าแล้วค่ะ งานเข้าในที่นี้คืองานจะเยอะหน่อยนะ และด้วยความที่งานจะเยอะปัญหาก็คงจะมีตามมาเป็นเรื่องปกติ แต่โดยรวมๆยังดีต่อใจอยู่นะคะ Seven of Swords Reverse อะไรต่างๆที่คุณสนใจ และคุณยังข้องใจคุณจะได้เห็นในเร็วๆนี้ล่ะ เอาเป็นว่าใครที่ไปเจอคดีความหรืออะไรต่างๆนะคะ โอกาสที่จะชนะมีสูงนะ ขอให้ชนะนะคะ ถ้าเราไม่ได้ไปทำอะไรผิดเนาะ ไม่เบียดเบียนกันนะคะ แล้วก็ Nine of Pentacles Reverse อาจจะต้องเสียเวลาหรือเงินนิดๆหน่อยๆไปนะคะ จากการงานการเงินในช่วงนี้ ยังไงก็ระวังนิดนึงนะ ดูมีดราม่านะคะ Ten of Cups Reverse และดูเหมือนจะยังไม่ค่อยมีเวลาไป สนใจเรื่องความรักแบบเต็มๆตัวสักเท่าไหร่ หรือถ้าสนใจก็อาจจะยังไม่สมหวังในช่วงนี้ เพราะดูเหมือนว่าใจก็ไปอยู่ที่ตังเยอะเหมือนกันนะคะ แต่เดี๋ยวไปดูเรื่องความรักอีกทีเนาะ Two of Pentacles upright จะมีอุปสรรคบ้างนะคะพฤษภหรือมีเรื่องให้คุณตัดสินใจเพราะฉะนั้นแล้ว ตัดสินใจด้วยความรอบคอบที่สุดนะคะ แล้วก็ The Emperor ไพ่ของคุณเอง ดีมาก ยังจัดว่ายังประคับประคองอารมณ์ของตัวเอง แล้วก็ภาระหน้าที่ต่างๆ ได้ดี เช่นเดิม อ่ะ แล้วก็ Nine of Wands upright พลังงานในการขับเคลื่อนก็ยังถือว่าสูงอยู่นะคะ แต่ไม่ค่อยอยากรับผิดชอบเท่าไหร่เพราะเหนื่อย เราก็เหนื่อยนะ ระหว่างอัดคลิปอยู่ถ้าคุณได้ยินเสียงเรานะมันจะเป็นเราหอบนะ มันเหนื่อยค่ะเหนื่อยเหนื่อยเพราะฉะนั้นแล้วสู้ไปด้วยกันเนาะ แล้วก็ The Lovers Reverse นะคะ ช่วงนี้ยังไม่ค่อยมีอะไรให้เลือกมากนักนะพฤษภไพ่บอกว่ามีอะไรทำก็ทำไปก่อนนะคะ ตอนนี้ Nine of Pentacles upright ยังไงไพ่ก็ออกมาดีอยู่ดี คุณก็จัดการทุกสิ่งทุกอย่างได้ดีเหมือนเดิม สิ่งที่ต้องระวังในตอนนี้เลยก็คือดราม่าจุกจิกรอบๆตัว พยายามถ้าไปเจอดราม่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามอย่าเข้าไปยุ่งเด็ดขาด อย่าไปคอมเมนต์อย่าไปแสดงความคิดเห็นเพราะความซวยจะมาเยือนนะคะ นี่เตือนก่อนนะ ไม่ว่าจะคอมเมนต์ดีหรือไม่ดี แต่บางทีคนที่เขาอ่านคนที่เขาฟัง สามารถปรับเปลี่ยนความคิดไปได้ทุกทิศทางแล้วแต่เขาจะคิดเพราะฉะนั้นช่วงนี้ให้งดนะ ไม่งั้นเดี๋ยวงานเข้า แล้วก็ประเด็นเลยคือพยายามตัดเรื่องความรักออกไปก่อนดูการงานมันไปได้ดี ดีเลยล่ะ ไม่ได้แย่อะไรเลย แต่บางที มันจะมีความห่อเหี่ยวใจตรงที่ว่าแรงขับเคลื่อนมันไม่มีเพราะดูความรักมันแห้งแล้ง หรือถ้าอาจจะไม่แห้งแล้งอาจจะเริ่มต้นคุยกับใครสักคนหนึ่งมันจะอยู่ในภาวะที่คุณเริ่มสงสัยว่าเขาจะอยากไปต่อกับเราไหมหรือเขาอยากเป็นโสดหรืออะไร เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ พยายามพักมันไว้ก่อนให้คิดแต่เรื่องงานอย่างเดียวเลยเพราะว่างานการดีแต่ตัวเลือกเรื่องงานยังไม่มีนะตอนนี้ เพราะฉะนั้นถ้าใครคิดที่จะลาออกจากที่เดิมไปทำที่ใหม่ อย่าเพิ่งไปนะคะ อยู่ที่เดิมไปก่อนไพ่บอกว่าพยายามประคับประคองทำงานที่เดิมไปก่อน หรือถ้าทำธุรกิจอะไรอยู่ก็ตามอยากจะเริ่มต้นธุรกิจใหม่หรือทำอะไรใหม่ๆโปรเจกต์ใหม่ๆอย่าพึ่งนะคะ ให้จับสิ่งสิ่งเดียวไปก่อนไม่งั้นมันจะเหนื่อยเกินไปเนี่ยเหมือนเราอะ ขอถอนหายใจเพราะมันเหนื่อยจริงๆนะคะ เรามีปัญหา เรื่องเป็นหอบอยู่แล้วด้วย แล้วก็อีกไม่นานหมอจะให้เราไปตรวจเรื่องคลื่นหัวใจ เพราะฉะนั้นแล้ว พฤษภ อย่าทำงานแบบโหลดเยอะไปนะคะ เรากังวลมากเลยไพ่ใบที่สองของคุณน่ะ เยอะมากงาน เอาพอประมาณเราเป็นพวกหลับไม่ยอมหลับไม่ยอมนอนแล้วทำงานหามรุ่งหามค่ำ มันจะตายก่อนรวยเนาะอันนี้เตือนด้วยความหวังดีจริงๆนะเพราะมันเกิดขึ้นกับเราแล้วนะคะ เราไม่อยากเกิดให้เกิดขึ้นกับคนอื่นๆอีก มาทีนี้มาดูว่าจักรวาลและสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีอะไรอยากจะเตือนบ้างดูคุณไฟแรงมากเรื่องงาน อยากจะทำนั่นอยากจะทำนี่ทำทุกอย่างที่อยากจะทำแต่ ลืมทำอย่างหนึ่งคือพักผ่อนให้เต็มที่เพราะฉะนั้นพักผ่อนเยอะๆนะ อันตรายมากเลยค่ะ อายุเรายังไม่ถึงขั้นที่แบบจะต้องมาเป็นโรคหัวใจนะแต่หมอกังวลแล้วดังนั้นอันนี้เตือนด้วยความหวังดีพ่อพฤษภเหมือนกันนะคะ มา ฮุบ เราเหนื่อยจริงนะเนี่ย <laughs> อ่ะแม่ ไพ่บอกว่าสถานการณ์นี้ยอมรับมันค่ะว่ามันเป็นอะไรถ้ามันยุ่งเหยิงก็ปล่อยให้มันยุ่งเหยิงไปเดี๋ยวมันก็ลงตัวเองไม่อยากไพ่คือไพ่จริงๆเขาจะบอกคุณว่าอย่าไปฝืนนั่นแหละอย่าฝืน เป็นไปตามนั้นนะคะ แล้วก็ให้มองภาพรวมเข้าไว้นะคะมันจะได้เห็น big picture เห็นภาพใหญ่ๆชัดๆเพราะบางทีถ้าเรามองจุดเล็กจุดน้อยมากเกินไป เราจะมองไม่เห็นจุดอื่นๆด้วยดังนั้นให้ขยายออกแล้วก็ดูภาพรวมๆเข้าไว้เนาะ แม่มีอะไรอีกจ้า โอ้เป๊ะเลยบางทีทำงานจนไม่สนใจเรื่องความรักไพ่บอกว่า วิธีเยียวยาที่ดีที่สุดอย่างหนึ่งก็คือความรักนะคะแต่อาจจะเป็นความรักที่มาจากการรักตัวเองนะ คุณฟังที่เราพูดไปแล้วใช่ไหมว่าเรายังไม่ได้แก่ขนาดที่เราจะต้องเป็นโรคหัวใจหรือเป็นอะไรที่จะต้องตายไวๆเลย นี่แหละค่ะคือการที่มัวแต่พัฒนาตัวเอง จนลืมรักร่างกายตัวเองดังนั้นไปรักตัวเองเยอะๆเลยเนาะ เดี๋ยวเราก็จะเป็นหอบเนี่ยเพราะมันหายใจไม่ทัน แล้วก็อุปสรรคจริงๆอ่ะมันก็ดูเหมือนจะไม่มีหรอกแต่มันมีบทเรียนมากกว่าที่คุณไปเรียนรู้ว่าคุณจะต้องปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ชีวิตยังไงนะคะ ใบสุดท้าย เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณปรับเปลี่ยนมุมมองในการมองสิ่งต่างๆใหม่นะคะสิ่งต่างๆก็จะเปลี่ยนตาม เพราะถ้าคุณไม่เปลี่ยนแล้วคุณดื้อดึงให้มันเป็นอยู่เหมือนเดิมมันก็เป็นเหมือนเดิมอันนี้รวมไปถึงสุขภาพร่างกายแล้วก็ การจัดแจงการจัดการชีวิตของตัวเองด้วยนะเพราะดูคุณใช้งานกับมันเยอะเกินไปจริงๆ อ้าวมาทีนี้พักมาดูเรื่องความรักบ้างนะครับว่าเป็นอย่างไร คนราศีพฤษภชอบตังส่วนมากเราชอบความมั่นคงเราก็เป็นอย่างที่บอกคือเราลัคนาพฤษภ นะคะมันความมั่นคงมันสำคัญจริงๆนะ เพราะว่าเงินมันคือจุดเริ่มต้นของทุกสิ่งอย่างใช่ไหม ถ้าขาดเงินไปแล้วก็อยู่ยากไหนจะค่าบ้านค่ารถค่านู่นค่านี่แต่อย่าลืมว่าร่างกายเราคือตัวผลิตตังเราก็อย่าลืมถนอมเขาด้วยนะคะ เราอะบอกแต่คนอื่นแต่ตัวเองนี่แบบจะตายอยู่ล้อมล่อแล้วเนี่ย <laughs> อ้าวมาดูความรักของพฤษภเป็นไงบ้างนะคะ <sighs> เหนื่อย หายใจไม่ทัน มาดูสิ ความรักเป็นเช่นใด ความรักของพฤษภเป็นไงบ้างคะ เราก็พฤษภเหมือนกัน แล้วเราก็ดีอยู่คนที่มีราศีพฤษภเด่นๆในชาติเกิดอยู่หลายคน สองคนสิไม่ได้หลายคนแค่สองคน เหมือนเจ้าชู้เนาะ แต่มนุษย์เราถ้าเป็นโสดเราก็มีสิทธิ์ที่จะดูคนนู้นคนนี้ได้ใช่ไหมอ่ะ มา เป็นไงบ้าง ฮึบ โอ้ Seven of Swords นะคะ Reverse และดูเหมือนว่าหน้ากากกำลังจะหลุด ถ้าเขาใส่หน้ากากไว้ว่าเขาไม่ได้สนอกสนใจคุณนะคะ เดี๋ยวหน้ากากหลุดก็เห็น ว่าเขาสนหรือไม่สนนะคะ แล้วก็ Queen of Swords Reverse ดูเหมือนจะไม่ได้คุยกันแล้วด้วยซ้ำซึ่งไม่รู้ว่าเขาคือใคร แต่ตอนนี้ไม่ได้คุยแล้ว แล้วก็ Ace of Swords Upright นะคะ ดูเหมือนเขามีความกลัวด้วย เดี๋ยวเราค่อยมา clarify ว่าเขากลัวอะไรในตัวราศีพฤษภเนาะ แล้วก็ Justice Reverse นะคะ อู้ไปทำผิดไว้นะคะ เขาก็เลยกลัวคุณ เขาแค่อยากจะไถ่โทษ ทำอะไรไถ่โทษในสิ่งที่เขาทำผิดพลาดลงไป โอ้โห เสียใจมากเลย พฤษภจ๋า เราบอกได้คำเดียวเลยว่าตอนนี้คนคนนี้รู้สึกเสียใจ แล้วก็เสียดายมากๆที่ทำผิดกับคุณ แล้วไม่ทำให้มันถูกต้อง Seven of Pentacles แล้วก็น่าจะเห็นคุณเป็นของตายนะ ที่ผ่านมา อาจจะเป็นพฤษภกับพฤษภหรือพฤษภกับอะไรสักอย่างนึงได้หมดเลยนะคะ Ace of Cups Reverse อยากจะขอโอกาสอีกสักครั้งหนึ่งแต่ไม่กล้า ถ้าไม่กล้าก็ไม่มีใครขอให้แล้วนะ ต้องทำเองทุกอย่างนะคะ Three of Pentacles Reverse คุณขาก็เห็นคุณเป็นของตายจริงๆ ที่ผ่านมาอาจจะเห็นคุณเป็นตัวสำรองตัวคั่นเวลาหรืออะไรก็ตามแต่นะ แล้วก็ Six of Swords สุดท้ายแล้วก็ move on จากคุณไม่ได้อยู่ดี เพราะกลายเป็นว่าตัวสำรองที่ผ่านมากลายเป็นตัวจริงโดยที่ไม่รู้เนื้อรู้ตัวเลยว่า ไปปิ๊งกันตอนไหน หมายถึงเขานะปิ๊งคุณอะคงปิ๊งมาตลอดนั่นแหละ แต่ทำตัวเยอะ The High Priestess ค่ะ พยายามเจาะเข้าไปในความฝันคุณด้วยซ้ำแต่เขามองว่าคุณเดาทางยากเดาทางคุณไม่ออกเลยตอนนี้ ดังนั้นเราขออนุญาตเปิดไพ่ข้อความก่อนนะคะ แล้วเราจะมาหาผลลัพธ์ตรงนี้ให้ พร้อมกันทีเดียว แม่มีอะไรอยากจะบอกราศีพฤษภบ้างจ๊ะ คนที่เข้ามาส่องราศีพฤษภนะคะ ไปสลับสับเปลี่ยนบทบาทกันได้เลยเนาะ เพราะมันคือดวงร่วม แต่ถ้าอยากดูส่วนตัวก็แอดไลน์มา เขาคิดถึงนะคะ ในสิ่งที่เราเคยใช้เวลาร่วมกันเคยคุยกัน คิดถึงสิ่งต่างๆ ที่มันเคยเกิดขึ้น จริงนะคุณเราก็เป็นนะ เวลาถ้าเราคุยกับใครแล้วมันมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นได้คุยกันนะแล้วพอมันไม่ได้เกิดขึ้นแล้วอ่ะ มันรู้สึกโหยหาเหมือนกันนะ แต่ถ้าจะให้เขาไปง้อเขาทั้งๆที่เราไม่ได้ทำอะไรผิดมันก็ไม่ควรทำนะคะ ว้าว แล้วเขาก็คิดว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะ ถ้าวันหนึ่งไม่มีคุณในชีวิตของเขาแล้ว ออกแนวเศร้าๆนะคะ อันนี้ ว้าวเขาบอกว่าเขามีความรู้สึกให้คุณนะคะแล้วมันก็มากขึ้นทุกทีทุกทีแล้วมันก็แย่ด้วย เพราะเหมือนว่าเขาจะไม่สามารถเก็บความรู้สึกนี้ไว้ได้แล้วมันอั้นมันจะระเบิดออกมาเหมือนที่เราหายใจไม่ออกอะ มันเหมือนมันแน่นไปหมดเลยมันเหมือนแบบเฮ้ยฮึบอยากให้มันฮึบออกมา <laughs> นึกออกไหมเราคิดว่าคุณเข้าใจที่เราจะสื่อนะที่มันฮึบออกมานะมันอึดอัดจริงๆคุณ มันคือความทุกข์ทรมานนะ อ่ะ แล้วเขาก็คิดถึงคุณตลอดด้วยค่ะออกแนวหมกมุ่นเลยคนคนนี้หมกมุ่นเรื่องคุณมากๆเขามีใจให้คุณแบบสุดๆแล้วมันมีมากขึ้นเรื่อยๆนะ โอเค เพราะฉะนั้นเราไม่ได้คิดว่าคุณโกหกเขานะเขาคิดว่า เราคิดว่าเขาต่างหากที่โกหกคุณในบางอย่างเพราะไพ่มันขึ้นมาชัดเจนเลยว่าคนคนนี้ทำเรื่องผิด และยังไม่กล้าทำให้เรื่องผิดกลายเป็นเรื่องถูก เขาบอกว่าการที่ใครคนหนึ่งจะหมดความสนใจในตัวของอีกคนหนึ่งอะมันไม่มีอะไรไวกว่าการที่มานั่งโกหกกันหรอกเพราะฉะนั้นเราคิดว่าเขาหมายถึงตัวเอง ขออีกใบหนึ่งสุดท้ายแล้วกันเพราะว่าอันนี้เขาพูดถึงตัวเขาเองแหละเขาไม่ได้หมายถึงคุณ เราคิดว่าเขาไม่ได้หมายถึงคุณจริงเพราะพลังงานมันไปในทิศทางนั้นว่าเขาต่างหากที่เขารู้ตัวอยู่แล้วว่า เขาพูดอะไรที่มันไม่จริงนะคะ ว้าวแล้วก็คุณคนเดียวเท่านั้นนะคะที่จะให้ความรู้สึกเหล่านั้นกลับคืนมาได้ แล้วก็ให้ความรู้สึกเหล่านั้นเกิดขึ้นได้อย่างที่เขาบอกคือ ความรู้สึกมันพัฒนามากขึ้นเรื่อยๆแล้วมันก็แย่เพราะเขาเก็บไว้ไม่อยู่แล้วก็คิดถึงคุณตลอดเลย ดังนั้นความรู้สึกเหล่านั้นมันคงจะเป็นอะไรหลายๆอย่างรวมกันนะคะ มาเราขอเปิดไพ่อีก2ใบไหนๆเราก็รู้แล้วว่าคนคนนี้อยากทำเรื่องผิดให้เป็นเรื่องถูกแต่ยังไม่กล้าพอ อาจจะรอให้จุกอกตายไปเลย The Star โอกาสที่ได้ไปต่อคนคนนี้มีสูงมากนะคะเพราะเราคิดว่าเขาคงจะ take action อะไรสักอย่างแหละเท่าที่ดูแล้วเพราะเขาไม่ไหวแล้ว มันเหมือนจะตายอ่ะเหมือนหน้าอกมันจะแหกออกมา <laughs> นึกออกนะ มันทรมานคุณเหมือนเราหายใจไม่ออกหยุดไม่ใช่หายใจไม่ออกตอนนี้สิ เราจะใช้คำว่ามันหายใจไม่ทั่วท้องนึกออกไหมมันอึดอัด แล้วก็ The Death Reverse นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณมีชาร์ตเกิดราศีพิจิกหรือว่ามีราศีพิจิกเขาเป็นพิจิกเลยเงี้ยไปดูได้นะคะ เพราะว่า ของราศีพิจิกมันขึ้นมาว่าเขาจะรีบกลับมาง้อคุณมาทำให้ทุกอย่างมันดีขึ้นเพราะเขากลัวคุณเดินจากไป อันนี้ก็คล้ายๆกันเลย กลัวคุณหนีไปเหมือนกันเพราะฉะนั้นแล้วเขาจะรีบเข้ามาสารภาพกับคุณว่าเขารู้สึกยังไงก่อนที่ทุกสิ่งทุกอย่างจะสายไปแต่เราจะขอเตือนไว้ก่อนนะ คนคนนี้ไม่อยากให้คุณเปลี่ยนไปแต่เราคิดว่าเขาเองเขาก็จะไม่เปลี่ยนเหมือนกันไม่เปลี่ยนตรงไหน อาจจะมีการโกหกเล็กโกหกน้อยในวันข้างหน้าที่ทำให้คุณรู้สึกรำคาญใจนะคะเพราะฉะนั้นต้องระวังให้ดีนะ จะแก้ไขไม่หายเพราะเป็นนิสัยไปแล้วนะคะ ขออีกใบสุดท้ายก่อนจะจบคลิปเพราะว่าเราจะไม่ทำยาวเราเหนื่อยมาก Nine of Cups สุดท้ายแล้วคุณก็จะได้รับความรู้สึกที่มันดีต่อใจ เข้ามาเติมเต็มหัวใจคุณให้พองโตขึ้นไม่ว่าเขาจะได้กลับขึ้นมาหาคุณหรือไม่ แต่ผลลัพธ์ของเราก็คือคุณก็มีความสุขคุณอยู่ดีนะคะ ยังไงยังไงคุณก็ happy อยู่ดี ซึ่งเราตอบไม่ได้ว่าจะ happy เพราะอะไร แต่เราถามไพ่ได้ <laughs> เรามาถามกันดีกว่า โอ้ เกือบไม่เปิดแล้วเชียว The Sun เอาสิ่งที่คุณปรารถนาอยู่ตอนนี้คุณจะได้มัน ดังนั้นอธิษฐานเลยว่าอยากได้อะไร จะได้มันเดี๋ยวนี้เลยค่ะ เนาะ อธิษฐานด้วยกัน เราด้วย โอเค เรียบร้อย เพราะฉะนั้นแล้วขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จจากสิ่งที่อธิษฐานไปเมื่อสักครู่นะคะ เราจะได้ไพ่ The Star แล้วก็ได้ไพ่ The Sun เข้ามาในชีวิตจริงของเราคือ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราอยากได้นะ มันไม่มีแล้วนะทั้ง The Star ทั้ง The Sun มาด้วยกันอย่างเงี้ย ยากที่จะเปิดเจอ เพราะฉะนั้น ถือว่าเป็นพลังงานดีๆ อีกวันหนึ่งที่คุณจะได้รับความดีความงามในชีวิตที่คุณต้องการเลยนะคะ ราศีพฤษภไม่ว่าจะเป็นคนรักงานการเงินทองหรืออะไรก็ตามแต่นะคะ ขอให้ได้จริงๆเนาะ แต่วันนี้เราจะต้องจบคลิปไปดีกว่าเพราะอย่างที่เราบอกคือเราเหนื่อยหัวใจเราไม่ค่อยโอเคด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้ารักกันชอบกันก็อย่าลืมกดติดตามนะคะ แล้วขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนทางช่องทั้งแชร์คลิป ทั้งกด Super Thanks ให้ทั้งดูโฆษณาคือทุกสิ่งอย่างเลยขอบคุณจริง ๆนะคะ ไว้เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดติดตามนะคะ อ่อนอ่อน ทำหน้าอ่อน <laughs> มีหลายคนบอกว่าหลงดวงตา เพราะฉันต้องใช้ดวงตาอ่อน อย่าลืมติดตามนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนเลยที่ดูโฆษณาให้จนจบด้วย แล้วเดี๋ยวยังไงเจอกันคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็จะมีไพ่ใหม่ๆ มานำเสนอนะคะ เป็นไพ่ Affirmator ไพ่ Oracle ข้อความที่ช่องเราทำขึ้นมาเองนะคะ มันก็จะมีตอนนี้นะ มีทั้งหมด 3 แบบเลยนะคะ แบบแรก Unspoken Love Message เป็นไพ่ข้อความจากเขาคนนั้นถึงคุณนะคะ อันนี้จะเป็นฉบับภาษาอังกฤษนะ กล่องก็จะประมาณนี้เนาะ ไพ่สำรับนี้มีทั้งหมด 63 ใบนะคะ ข้อความก็จะเป็นประมาณนี้ เป็นภาษาอังกฤษ มี 63 ใบ ราคา 639 บาทนะคะ น่ารัก ค่ะ อันนี้ด้านหลังไพ่เนาะ ส่วนด้านหน้าก็จะมีข้อความประมาณนี้นะคะ แล้วก็สำรับที่2นะคะ จะเป็น Let Love Lead Message Card อันนี้เป็นด้านหลังนะคะ ด้านหลังกล่องก็คือการ์ดข้อความที่ประกอบไปด้วยความในใจจากเขาคนนั้นจำนวน 63 ข้อความใช้ประกอบในการเปิดไพ่ทาโร่หรือเพื่อความบันเทิงหรือดูกับเพื่อนฝูงอะไรก็ว่าไปเนาะ หน้ากล่องก็จะประมาณนี้นะคะ เป็นน้องเหมียว อันนี้ก็มี 63 ใบเหมือนไพ่ข้อความภาษาอังกฤษ แต่ว่า ข้อความภาษาไทยกับภาษาอังกฤษจะไม่เหมือนกันนะคะ ข้างในก็จะประมาณนี้ ข้อความจะประมาณนี้นะ63 ใบเหมือนกัน ขนาดเท่ากันด้วยนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นด้านหลังไพ่ก็จะเป็นรูปน้องเหมียว ถือหัวใจน่ารักน่ารัก ส่วนอีกสำรับหนึ่ง จะเป็น Mend and Move On Message Card ก็คือไพ่ให้กำลังใจหรือเป็นไพ่ข้อความจากจักรวาล แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยากจะบอกคุณนะคะMend and Move On ก็คือไพ่ 365 วันของการรักตัวเอง คือการ์ดข้อความที่ประกอบไปด้วยความสร้างกำลังใจจากจักรวาลและสิ่งศักดิ์สิทธิ์จำนวน 63 ข้อความนะคะ ใช้ประกอบในการเปิดไพ่ทาโร่หรือเปิดเพื่อให้กำลังใจตัวเอง หรือเปิดดูกับเพื่อนๆก็ได้ด้วยเนาะ อันนี้ด้านหลังกล่องนะคะ ก็จะประมาณนี้ด้านหน้ากล่องก็จะเป็นรูป คนนอนกอดอยู่กับแมวเหมียวฟังเพลงใช้ชีวิตมีความสุขเนาะ แล้วก็ไพ่ก็หน้าตาจะประมาณนี้นะคะ ข้อความเป็นภาษาไทย ไพ่ทั้ง3สำรับข้อความไม่เหมือนกันนะคะ ไม่เหมือนกันเลยทั้ง3สำรับก็จะแตกต่างข้อความกันไป น่ารัก ราคาเท่ากันนะคะ63 ใบราคา639 บาทเท่ากัน ด้านหลังก็จะประมาณนี้เนาะ โอเคนะคะ ถ้าสนใจติดต่อไลน์ ทักมาเลยนะคะ สั่งซื้อได้เลยนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนเลยเนาะที่สนับสนุนกันมาโดยตลอด แล้วก็เดี๋ยวจะพยายามทำไพ่แบบใหม่ๆออกมา ตอนนี้กำลัง ทำไพ่ทาโร่อยู่แต่ยังไม่เสร็จ เดี๋ยวคิดว่าเร็วๆนี้คงจะมีออกมาให้ชมกันนะคะ ยังไงก็ขอบคุณมากๆนะสำหรับการสนับสนุน บ๊ายบายค่ะ